สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมลเบิร์นนะคะทุกคน วันนี้มาตามหาอาหารไทย <laughs> ตามหาอาหารไทยที่อยากที่สุดนะคะทุกคน คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ร้านนี้คงจะเป็นร้านใหม่นะคะ ที่มาตั้งอยู่ที่ Emporium เนาะ Emporium ด้านล่างสุดนะคะ Lower Ground in Emporium Melbourne คือมันจะเป็นคล้ายๆกับอาหารอยู่ที่ประเทศไทย คืออาหารข้างทางนะคะ อาหารตามสั่งประมาณแบบนี้เนาะทุกคน นี่นะคือประเทศอื่นไม่มีนะ มีแต่ประเทศไทยนะ คือแบบร้านอาหารตามสั่งแบบขายของข้างถนนหนทางอะไรประมาณนี้เนาะ คือมันแบบ คือความรู้สึกเนี่ย คือแบบเดินไปทางไหน ไปทางไหนก็มีอาหารการกินอยู่แบบขอบถนนหนทางประมาณนี้เนาะ คือแบบ แต่ไปประเทศไทยทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นมีนะทุกคน เพราะมันเป็นห้างเป็นอะไร เขาก็จัดให้เข้าแบบไปขายของอยู่ในห้างเนาะ นี่ก็กินแบบเงียบๆนะคะทุกคน ก็กินแบบเงียบๆ เพราะว่ามีคนข้างๆเนาะ เขาคุยกันนะคะทุกคน แต่เราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันเนาะ <laughs> แล้วก็มันมีเพลงด้วยนะคะทุกคน มีเพลงด้วย คือลงคลิปไปแล้วนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ ลงคลิปไปแล้วตอนเช้านะคะทุกคน ก็เลยบอกว่ามีการติดลิข ไม่ใช่ติดลิขสิทธิ์นะคะ มันคือ copyright นะคะ copyright แต่หวึงไม่รู้ว่า copyright ของอะไรนะคะ เพราะว่าตอนแบบนี้หวึงก็เลยเอาเสียงเพลงมาใส่เนาะ และทีนี้ก็เลยแบบมันติดเนาะ หวึงก็ได้คำเตือนมาแล้วนะคะว่าคลิปเรามันมีติดเหลือง ติดตัว S เหลืองมากเกินไปเลยนะ พอดีมีอีกคลิปหนึ่งที่ลงไปนะคะทุกคน เขาก็เลยบอกว่ามีการลงโทษก็คือนะคะ ถ้าคุณติด copyright นะคะ ก็การลงโทษก็คือจะปิดกั้นช่องของคุณนะคะ การปิดกั้นช่องนะคะทุกคน 3 เดือนนะ คือแบบไม่มีใครเห็น ไม่มีใครมองเห็น และก็ไม่มีใครเข้ามาดูคลิป นั่นคือแบบชั่วโมงในการทำคลิปวิดีโอนะคะทุกคน มันก็หายเนาะ พอมันหายไปแบบนั้นนะคะ สำหรับคนที่สร้างรายได้ได้นะคะทุกคน มันก็เป็นการสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ แต่มันมาเสียดายตรงไหนใช่ไหม เสียดายตรงที่คนที่แบบเงินเต็มร้อยประมาณนี้เนาะ เงินเต็ม 100 เหรียญอยู่ในคลัง แต่แบบยังไม่ทันได้ถอนออกมาใช้ แต่ว่ามันก็เนาะ คลิปก็ติดแบบเป็น มัน copyright ก็คือของคลิปมันเป็นของคนอื่นที่เขาเอามาร้องเรียนประมาณนี้เนาะ นี่นะคะก็บรรยากาศนะคะ หวึ่งก็เลยแบบ โอ๊ย <laughs> ก็เลยมาทำคลิปใหม่ลงนะคะทุกคน อาหารคืออร่อยมากนะ ขอบอกว่าอาหารเหมือนอยู่ที่ประเทศไทยเป๊ะนะคะ ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ชีวิตของหวึ่งนะคะทุกคน เวลาไม่ได้ทำงานนะคะ วันหวึ่งมีวันว่าง 1 วันนะคะทุกคน <laughs> วันว่าง 1 วันก็คือวันอังคารนะคะ วันอังคารก็จะเป็นวันที่ออกไปพบเพื่อนๆนะคะ หรือว่าออกไปเดินห้างคนเดียวนะคะทุกคน เดินห้างคนเดียวแล้วก็เดินช้อปปิ้งแบบว่าไม่มีเด็กๆไปด้วยนะ <laughs> ไม่มีเด็กๆไปด้วยเนาะ ก็บรรยากาศนะคะ นี่ห้างนะ ถ้าไปแบบวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะ ก็ไม่มีคนมากนะคะทุกคน อันนี้มันติดเพลงนะคะทุกคน หวึ่งก็เอาเสียงออกเนาะ อยากถ่ายเป็นภาพธรรมชาติ เป็นเสียงธรรมชาติให้ทุกคนฟังเนาะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่เพราะว่ามันอยู่ในห้างช้อปปิ้งเนาะ ทีนี้เขาเปิดเพลงนะคะ เพลงก็เป็นเพลงต่างประเทศด้วยเนาะ เป็นเพลงสากลประมาณนี้นะคะ มันก็ออกมาแต่ละคลิปแต่ละคลิปมันก็ติดนะคะทุกคน คือนี่คือเป็นตัวเมืองเมลเบิร์นนะคะทุกคน ตัวเมืองเมลเบิร์นอยู่ที่ออสเตรเลียนะ ตอนนี้หวึ่งกำลังถ่ายอยู่บนสูงของเอ็มโพเรียมนะคะ ห้างแถวนี้ก็เป็นห้างขายของสรรพสินค้านะคะทุกคน <laughs> ที่แบบมีแบบแบรนด์เนม มียี่ห้ออะไรประมาณนี้เนาะ ก็อยู่ในตรงนี้หมดเนาะ ก็ออกมาแล้วนะคะ จะเดินไปนะคะ ตอนนี้จะเดินไปซื้ออาหารการกินนะคะ อาหารการกินของแบบลาวๆนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้ไปช้อปปิ้งนานมากนะคะ วันนี้ลมแรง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 มากนะคะทุกคน ลมอยู่ข้างนอกนี่แบบ โอ้โห แบบทั้งลมทั้งหนาวเนาะ อยู่ที่เมลเบิร์นนะคะ วันนี้เขาบอกว่าจะมีพายุเข้านะ เข้ามานะคะทุกคน ก็แบบมาซื้อเนาะ นี่มะม่วงนะคะทุกคน มะม่วงนี่ มะม่วงส้มเนาะ กิโลละ 20 เหรียญนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็มีน้ำพริกเขาขายด้วยเนาะ นี่ก็เป็นมะคุ่งนะคะทุกคน มะคุ่ง มะละกอเนาะ ใบกะเพรานะคะ ที่ร้านไทยเนาะ มะละกออยู่ที่ร้านนี้นะคะ ก็กิโลละ 10 เหรียญนะคะทุกคน ก็มันมีครึ่งหนึ่งเนาะ หรือว่าจะเป็นทั้งหน่วยเลยนะคะ ก็จะมีพริก มีผักบุ้ง มีมะเขือนะคะ มะเขือก็ราคาแพงมากนะคะทุกคน <laughs> โอ้ย มักถั่วกับมักถั่วฝักยาวเนาะ นี่เห็นไหม ก็แพงนะคะทุกคน ก็แบบโอ้ย อะไรของกินของใช้นะมีหมดนะคะทุกคน แต่มันแพงมากนะคะ <laughs> คือสิ่งที่เราอยากนะมันก็แพงเนาะ คือแบบเพราะว่าเรากินเนี่ย โอ้ย มัดหนึ่งมันก็หมดแล้วนะ ผักตังสายนะคะ ผักกล้วยช่ายใช่ไหม หวึ่งนี่เป็นคนที่ชอบกินผักมากเนาะทุกคน คือ โอ้ย มาซื้อปลานะคะทุกคน <laughs> ปลาหมอคางดำนะ <laughs> ปลาหมอคางดำหรือว่าปลานิลนะคะทุกคน พอไปเบิ่งปลาหมอคางดำแล้วก็แบบ เนาะ มันคล้ายๆ กับปลานิลเนาะ ปลานิลแล้วก็ปลาเข็งบ้านเราเนาะ แต่มันแปลกที่แบบมันมีไข่อยู่ที่ปากมันเนาะทุกคน หวึ่งว่านี่แบบปลาหมอคางดำนี่ต้องเอาไปเป็นแบบปลาตากแห้งเนาะทุกคน ปลาตากแห้ง บางทีปลาหมอคางดำนี่เป็นอาชีพของคนที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการแบบสร้างตัวการค้าขายนะ แต่ปลาหมอคางดำบางทีอาจจะเป็นสินค้าให้คนพวกนั้นเนาะ เอา <laughs> ปลาหมอคางดำมาแล้วก็ตากให้แห้ง ตำเป็นน้ำแจ่วนะ แจ่วใส่กระปุกขายเนาะ นี่ก็เป็นอาหารแบบอาหารคน อาหารนี่พริก แล้วก็ข้าวคั่วนะคะทุกคน นี่ก็ขายหมดนะคะ พริก ข้าวคั่ว อาหารอยู่ในนี้ก็มีแต่แบบคนไทยนะคะทุกคน คนไทยที่อยู่บ้านแล้วก็ทำอาหาร แล้วเขาก็แพ็คใส่กล่อง แล้วเขาก็เอามาขายอยู่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าคนดังที่เล่น TikTok เขาก็อยู่ที่เมลเบิร์นนะคะทุกคน มาเจอกันนะคะ มาเจอกันเขาก็ถามว่าไปคอนเสิร์ตด้วยกันไหม ประมาณนี้เนาะ ถ่ายติด ก็เลยแบบไม่ได้ไป นี่ก็มาดูสินค้าของนำมาจากประเทศไทยนะคะทุกคน มีกระทั่ง อะหยังก็แป้งตางูนะคะทุกคน เอ้ย นี่นะคะ สินค้ามาจากบ้านเรานะคะ อยากจะหาอะไรที่มันแบบมาทาแก้สิวแก้ฝ้านะคะทุกคน เห็นดินสอพอนะคะทุกคน เอ้ย โอ้ ลมแรงมากทุกคน มาซื้อปลาหมอคางดำ ได้แล้ว เพิ่งจะออกร้าน โอ้ ขอบคุณมากนะคะทุกคน มาซื้อปลาหมอคางดำค่ะ โอ้ ลมแรงมาก ลมเกือบปลิว เกือบปลิว ขอบคุณมากนะคะทุกคน โอ้ ลมแรงมากนะคะทุกคน
Good afternoon, customers. Your next service to the Clarkson Platform 4 will be the 3:27 Lilydale, stopping all stations to Richmond, running express from Richmond to Glen.
ไปซื้อของวันนี้ได้มาแล้วเนาะ โอ้ ทุกคน <laughs> ลมหนักมาก เกือบลมเอา ลมพัดจนเกือบปลิวนะคะทุกคน โอ้ ตาย <laughs> ไม่เคยเจอลมแรงขนาดนี้นะ โอ้ย ตาย ลมพัดมาแล่นไปนำลมเลย คือแบบมันเป็นช่องทางลมนะทุกคน คือแบบมันมาทางหลังเนาะ แล้วก็แบบ <laughs> มันเหมือนยู่เราเข้าฝาเนี่ย โอ้ย ตาย ได้อะไรมาใช่ไหม ได้แล้วนะคะทุกคน นี่ ได้ปลาคางดำ <laughs> ได้ปลาคางดำมากินนะทุกคน ปลาคางดำ คล้ายๆ กับปลานิลนี่แหละเนาะทุกคน คล้ายๆ กับปลานิล คล้ายๆ กับปลาเข็ง <laughs> ปลานิลค่ะทุกคน ปลานิล ไปซื้ออยู่ที่ในเมืองเนาะ เข้าไปในเมืองก็เลยแบบเข้าไป อยากจะไปลองร้านอาหารนะ ร้านอาหารไทยเนาะ ที่เห็นเขาเจ้าขายแบบรูปก๋วยเตี๋ยวเรือแบบน่าทานมาก ก็เลยแบบอยากจะเข้าไปลอง อยากเข้าไปลองชิมดูว่ามันแบบ รสชาติมันจะเหมือนแบบบ้านเราไหม ประมาณนี้ เวลาเรากินเนาะ <laughs> ไหนๆ ก็กลับบ้านไม่ได้แล้วใช่ไหม กลับไทยไม่ได้ กลับลาวไม่ได้แล้ว ก็ได้ถั่วนะคะ ถั่วหนึ่งมัดนี่ไม่รู้มัดหนึ่งเท่าไหร่นะคะ คงจะแพงนะ แต่ไม่ได้ดูราคานะคะว่า แล้วก็นี่มะละกอนะ โลละ 10 เหรียญนะคะทุกคน แล้วหวึงก็ได้กระเทียมมาด้วยนะ กระเทียมที่นี่แพงมากนะคะทุกคน วันก่อนหวึงซื้อสามหัวนะ สามหัวใหญ่ๆ นะคะ ที่ร้านฝรั่งเนาะ 5 เหรียญนะคะ แต่นี่เราซื้ออยู่ร้านเอเชีย ถุงละ 3 เหรียญ ก็ได้มานะคะ ได้ปลา ถั่ว แล้วก็มะละกอ มะคุ่งนะคะ กระเทียม <laughs> ของที่ไปซื้อนะคะทุกคน เพราะว่าผงชูรส น้ำปลานะ หวึงซื้อมาชุดก่อนเลยเนาะ โอ้ย คือแบบ <sighs> นี่ถั่วนะ ถั่วนี่แพงนะคะทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูของมัน ถึงจะเป็นฤดูมันก็แพงนะ ถั่วนี่นะคะทุกคน แพงมาก ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมหวึง BK Channel นะคะ บ๊ายบาย